คุณครูมีความสนใจที่จะฝึกทักษะของตัวเองนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าไปประยุกต์ใช้เด็กเนี่ยให้ความสนใจและกระตือรือร้นมาก การดำเนินงานที่ผ่านมาจะเน้นไปที่การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ แต่ปีนี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเราอยากจะให้นักศึกษาของเรานะคะได้มีบทบาทในการที่จะไปเรียนรู้จากสถานที่จริงจากบริบทจริง เราก็เลยคิดวิเคราะห์ว่าจะทำอย่างไรนะคะเริ่มจากขั้นตอนแรกเราก็ได้ทำการวิเคราะห์บริบทของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะคะซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนของจังหวัดเชียงรายนะคะอยู่บนพื้นที่สูงนะคะเด็กนักเรียนก็ขาดโอกาสทางการศึกษานะคะการเข้าถึงของเทคโนโลยีสารสนเทศก็มีข้อจำกัดเราเลยมีแนวคิดที่จะให้นักศึกษามีส่วนร่วมในโครงการนี้เพื่อเป็นตัวกลางที่จะนำแนวคิดและขั้นตอนต่างๆนำไปปฏิบัติกับตัวเด็กซึ่งเมื่อลงไปปฏิบัติแล้วเนี่ยเราก็พบว่าความสำเร็จของโครงการเนี่ยนักศึกษาเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญจริงๆที่ทำให้โครงการเนี่ยประสบความสำเร็จนักศึกษาครูของคณะครุศาสตร์นะคะก่อนที่จะลงไปปฏิบัติในพื้นที่จริงเนี่ยเราก็ได้ฝึกอบรมในขั้นต้นการดำเนินงานเราก็มีแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าไปประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่เรามองเห็นว่าคุณครูในโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็ไม่ต้องเป็นภาระที่คุณครูจะต้องไปเรียนรู้ก็คือได้แก่การใช้ภาพการใช้วีดิทัศน์ในการจัดการเรียนการสอนการสอนโดยใช้หนังสือเล่มเล็กถ้าตามการสอนแบบเดิมเนี่ยจะเป็นการวาดภาพแต่เราคิดว่าเราสามารถที่จะลดระยะเวลานะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นความสนใจเราก็เปลี่ยนจากการวาดภาพเนี่ยเป็นการใช้กล้องมือถือเนี่ยถ่ายภาพแล้วก็เป็นจริงดังที่ได้วางแผนกันไว้ก็คือเด็กเนี่ยให้ความสนใจและกระตือรือร้นมากเด็กก็อยากที่จะเล่าเรื่องของตัวของเขาแล้วก็สถานที่ในท้องถิ่นให้กับพี่นักศึกษาเนี่ยได้ทราบนะคะจากการลงพื้นที่เราก็พบว่าเด็กเนี่ยนะคะสามารถเข้ากันได้ดีกับพี่นักศึกษานะคะสิ่งที่สะท้อนออกมาจากในห้องเรียนนะคะโดยเฉพาะตัวคุณครูเนี่ยคุณครูนะคะมีความสนใจมากที่จะฝึกทักษะของตัวเองในเรื่องของการถ่ายภาพการตัดต่อคลิปวิดีโอเพื่อที่จะมาเป็นสื่อการสอนคุณครูก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็อยากจะให้ทางโครงการต่อยอดลงไปฝึกอบรมคุณครู เช่นเดียวกันค่ะ
ก็สำหรับที่ได้ลงพื้นที่นะครับ โดยรวมนะครับ ผมก็รู้สึกประทับใจนะครับ ในคุณครูที่สอนที่ตชดนะครับ ก็ได้มาให้ข้อมูลพื้นฐานว่าเด็กแต่ละคนเป็นยังไง เด็กกลุ่มนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมทำให้ผมมีข้อมูลในส่วนนี้ แล้วก็จะได้จัดวิธีการสอนอย่างถูกรูปแบบครับ ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ดีมากๆครับผมถ้ามีโครงการนี้ต่อๆไป ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาทำงาน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้เช่นกันครับ